สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
บริษัท เอ แอนด์ มารีน (ไทย) จำกัด ทุ่มงบกว่า สามแสน บาท ซื้อของขวัญให้กับเด็กๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณวิชัย วัฒน์ประกายรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ แอนด์ มารีน (ไทย) จำกัด ร่วมกับพนักงานบริษัท เอ แอนด์ มารีน (ไทย) จำกัด จัดกิจกรรมงานวันเด็กอย่างยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆ ปีที่ผ่านมา การจัดงานในปีนี้ทางบริษัทได้จัดเตรียมของขวัญให้กับเด็กๆ ไว้หลากหลายประเภท ตั้งแต่ของเล่นเสริมพัฒนาการ ของใช้ที่มีประโยชน์ ไปจนถึงของที่สร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมจินตนาการ การเรียนรู้ และการใช้งานจริงได้ทุกเพศทุกวัย ซึ่งเป็นของขวัญที่เด็กๆ ทุกคนอยากได้ รวมถึงรางวัลพิเศษจักรยานปั่น สอง ล้อจำนวน หนึ่งร้อย คัน และทุนการศึกษาทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจำนวนกว่า เจ็ดสิบ ทุน ณ บริษัท เอ แอนด์ มารีน (ไทย) จำกัด ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีผู้ปกครองหอบลูกหลานมารอรับของขวัญในงานวันเด็กตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อลุ้นรับของรางวัลพิเศษ ซึ่งเด็กๆ ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมวันเด็กจะได้ของขวัญติดมือกลับไปบ้านทุกคน สำหรับงานวันเด็กทุกๆ ปี นอกจากจะแจกของขวัญกันที่บริษัทแล้ว ยังมีการส่งมอบของขวัญพร้อมอุปกรณ์เครื่องเขียนและของเล่นสำหรับเด็กๆ ไปร่วมแจกในงานวันเด็กของโรงเรียนและชุมชนต่างๆ อีกหลายแห่งด้วยกัน โดยคุณวิชัย วัฒน์ประกายรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ แอนด์ มารีน (ไทย) จำกัด ได้เปิดเผย วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ตนได้มีโอกาสตอบแทนสังคม ด้วยการให้ของขวัญแก่เด็กๆ ซึ่งทางบริษัทได้จัดเป็นประจำทุกปีตั้งแต่เปิดกิจการ และทางบริษัทยังคงจัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กๆ ที่อยู่ในชุมชนได้มารับของขวัญ เพื่อจะพัฒนาตนเองเติบโตขึ้นเป็นเด็กดีในอนาคต ตนรู้สึกดีใจที่เด็กๆ มาร่วมกิจกรรมกับทางบริษัททุกๆ ปีกว่า หนึ่งพัน คน
จราจรได้เลย ทีมงานนะครับอย่าลืมขอบัตรคิวด้วยนะครับทีมงาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ เชิญเลยครับ ช่วยดูนิดนึงนะครับ ดูการจราจรนิดนึงนะครับ ตอนนี้รถ
ผมคุณวิชัยกรรมการผู้จัดการ บริษัท เอ แอนด์ มารีน (ไทย) จำกัดนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติและได้มีโอกาสจัดกิจกรรมตอบแทน ตอบแทนสังคมแล้วก็ให้รางวัลของขวัญแก่เด็กๆนะครับซึ่งเราทางบริษัทจัดมาเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่เปิดกิจการนะครับ แล้วก็คิดว่ากิจกรรม วันเด็ก แบบลักษณะแบบนี้เนี่ยทางบริษัทก็จะมีจัด ไปแบบต่อเนื่องเพื่อให้แบบว่า ชุมชนแถวแถวบริษัทหรือว่าน้องๆที่อยู่ในบริษัทเนี่ย ได้มารับของขวัญนะครับได้มารับของขวัญเพื่อจะให้มีโอกาส พัฒนาตนเองเติบโตขึ้นอยู่ในสังคมเป็นเด็กดีในอนาคต นะครับก็ ดีใจที่เด็กๆมาร่วมกันเยอะทุกปี ประมาณเกือบพันคนทุกปีนะครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ